ต้องต้องก็ต้องกับปีเตอร์ได้ยินบ่เสียงไอ้ห้องเอิญหาน้องสองบ่มาวาสนาไอ้พ่อสำนีกองยาวมาปีผู้สาวต้อง กองยาวว่าปี ผู้สาว ต้องเออ Thank you.
สารงานก่อนเริ่มต่อที่เพลงหนุ่มแชมป์สี่สิบห้าสมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุน นี่คือเพลงนนชานนท์
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ มีไปนอคนที่มา เป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับโม พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่าอยากให้ส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั้นข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังบอกมีคู่หรือว่ามีคนจอง ที่เฝ้ามองมองแล้วก็มอง ส่งสายตามองจนหลงฮอดก่อนลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำคืออยากขอเบอร์โทรปวดโพโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอายเป็นกระเตอกระเตินอยากเว้านำเพิ่นเด้อผู้สาวคนงาม ตาหวานฉ่ำผู้สาวฟังลำจะมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่จะขอบ่ให้ทำรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรในนังเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักลมอายสิมาหอดยามหน้าหยุดน้องอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจสั่นเด้อสาวฟังลำบนโตไอบอกว่าหัวใจสั่นเด้อสาวฟังลำบนโตไอบอกว่ามีงานเธอน่ะอย่าลืมเด้อเสือว่าละทรงละความใจสู้เพื่อแก็บเปิดบนละแฟนเขาสู่ที อยากโดนเวที ไปนำเจ้า
สารต่อที่ ศิลปินขวัญใจมหาชนหมอลำดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ เอ้ย ขอเสียงคนที่อยู่ใต้ลาน้ำกันนะคะ ละบอกกล้าพอด เด้ออาย ขอบคุณเด้อน้ำใจ ที่เชิญน้องไปงานแต่ง เรื่องสองเฮาเขาตาแห้งย่านแสลงงานแต่งอายเจ้าสาวก็สิทุ่มถึง น้องไม่อยากเอ่ยเรื่องภูมิใจหักยังสุดแสน ฝากแค่ซองกินดองแทนฝ่ายผูกแขนหักใจ เจ้าพี่น้องจ้า ขอไปสนคนที่ไกลคนมีคนคนตาขอไปสนคนที่ไกลคนมีคนคนตาไม่ว่าได้ไปได้แต่ต้องฝากพี่น้องไปซอยน้ำคำว่าของเฮานั่งฟังความสุขฟังเสียงตุ่มเสียงโหดเสียงวันยะสุพรรณเพิ่นเอิ้นนางวันเจ้าสมมา มาเด้อ มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าเอ้ยรองดวงใจ อยากไปผูกแขนอวยพรอยากเอามือสอนเวลาต้องไทยแต่กลัวน้ำตาไหลอดกันไม่ไหว ทำลายงานบุญ ขอบคุณยังจำจดใจขอบคุณที่ยังจำจดใจมีแก้วใจเชิญไปงานแต่งหัวใจแว่งว่าแดงแล้วอายไปได้ตั้งแต่ซ้อมกินดองก่อนสองซอยอายจ้าหัวใจละคนไม่ฮักเจ้าอาจความเบาเบา ทางใจ เออ ว่า มา เด้อ มา เด้อ มาเด้อวันเอ้ยมาเด้อวัน
สารงานก็รับต่อที่สองเพลงหนุ่มครับ น้องโอมธนา
สวัสดีครับ
และเพลงหนุ่มลบไทยเพชรบ้านแพง
เอาจวดต่อครับผม นาฬิกาบอกเวลา นาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเจอ ใจ พี่สั่นถ้า นับวันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอทุกนาที
อีพ่อฮักครับ เต็มหน้าฮ้านอยู่
แสนทรมาน ได้มาเห็น จันทร์เพ็ญที่ล่องลอยลิบหลับฟ้า คอยคิดถึงนางแก้มบางๆฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี ถามว่าไหมคนดีหากแม้นพี่เฝ้าเอ่ย อย่าเห็นนางเจ้าอย่าเห็นปากจุดประสงค์จากอายบอกเหมือนได้พบนางเจ้าสิหาหรือว่าสิสิหาแค่ได้หากันไกลฮักแค่ใจเราทางยิ่งกว่าทางเธอ ขอเพียงเห็นหน้า เจตนาที่ตั้งใจ หากว่าน้องมีใคร อยู่ในใจต้องขอโทษที รู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนที่มากมีอยากจนหรือจะสู้เศรษฐี พี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ทำใจกล้าเที่ยวมาดูระดังสนั่นน้องก็อยากแค่คอยใจ ผู้อยู่อายมาต่อยตั้งคือต่อมาเป็นก่อก่อคลอยังบ่เห็นคุณค่า เข็มนาฬิกา บอกเวลาทั่วบอกนาที ผ่านไปหลายปี เห็นภาพที่น้องยังเคยเมยในตาพี่สดใส
สวัสดีครับ
เจ้าก็ใครสอบใจแล้วเอ่ยช่างเถอะไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็ยัง ใจกล้าเดี๋ยวมาดูระดังส ก็กาเพียงเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวันส่วนลอกกันแล้วได้อุ่นเสียใจกับกับคนที่ชาย ได้แต่มอง ก็บุญแล้ว ขอบคุณครับ
โหหามารอผู้หน้าตาดีลูกเนี่ยว่าท่านได้มีเป็นนี่คนบ่ใส่ ผ้าองค์ใช้เขาเป่าไว้ดอก
ฉากแรกพี่น้อง ฉากแรกฉากเดียวครับ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คนสิเฮ็ดเกียรติใจกัน
มีเรื่องอะไรเนาะยังปิ่นทองกับน้องออกมาแต่เช้าแต่น้องพะยะค่ะ
เละเละเบิดพี่น้อง เละเบิด
คือจากสี่เดือนล่ะพ่อเอิญปิดทองกับน้องออกมาพอเป็นสิปรึกษาเจ้าฟังได้ดีได้อลูก
ทีมนี่โอ้ย
เดี๋ยวนี้พ่อก็เห็นเปรียบเสมือนใหม่เกิดไปอยู่จักสิไปวัดนี้และวัดพงพ่อก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นพาแล้วสมควรเสียพิเศษได้แล้วหรือในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
นะฮะนะฮะ ฉากแรกครับฉากแรกพระธิดาครับ
เรื่องนั้นปิ่นทองเองยังไม่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะเสด็จพ่อ
อายกับน้อง
อืมเป็นอย่างลูก
แต่ฉันคิดละเด้เพคะ
โอ้ยมาคิดอีหยังเนาะเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่
เป็นหยังสิคิดบ่ได้เพคะแค่เขียดจะหน้ามันยังมีครูเลยเพคะ
ฮะ
อืม
อันนั้นมันก็เกียรติจะหน้าเนาะ
หนูคิดเบิ่งเกิบก็ยังมีครูคนก็ยังมีครูเป็นหยังหนูสิมีครูบ่ได้เพคะ
เออ เออมีเหตุผล
มีอยู่ดอกแต่ว่ายังบ่ถึงเวลาซะเด้
แต่ม่อมฉันอยากมีเพคะม่อมฉันคิดอยู่เด้เพคะ
อืมพระธิดาคิดว่าจังไหนเนาะขนาด
ก็
ม่อมฉันคิดว่า
พระธิดาคิดว่าจังไหน
ม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าจังไหนเนาะเนาะ
ม่อมฉันคิดบ่ออกเพคะ
อ่าโอ้ยซาน้องเขาได้ดอกเสด็จพ่อ
อะไรลูก
ดวงว่างมื้อนี้มีเรื่องสิมาทูลนำสนองพะยะค่ะ
มีไหนลูกหล่ะพอองค์หญิงเมื่อไหร่ว่ามา
ม่อมฉันบอกเพคะ
โอ้ยบ่แม่นฟังก่อนแน่มื้อนี้ลูกได้เฮ็ดเบ้าดอกไม้ขึ้นงามงามเด้เสด็จพ่ออยากให้เสด็จพ่อทอดพระเนตรพะยะค่ะ
เอ้า เฮ็ดเบาขึ้นอีกแล้ว เอองามอยู่ตัวละ
เห็นมาแล้วสั่งเราจะมาคืนบ่คืนเฮียงว่ะ
เอาของมักเนาะฮะ
ว้าวบ่ไหมครับ
ว้าวเด้นั่น
โอ้มันมุนเลยเลยมันอยากตมไม่แท้
ภาวนาอยู่เด้สา
มันจะขึ้นวะพระองค์
ฮะ
มันจะขึ้นวะโอ้ไม่ยังก็หอนนี่แท้
โอ้ยนั่งไกลๆหมู่ได้บ่เดี๋ยวนี้
แล้วก็เตะมันลงตมทำไมสิแล้ว
อ้าว
พระองค์
เอ้า
ขึ้นดีว่าไหมครับ
ขึ้นดีที่หนึ่ง
สร้างว่าวแข่งกับผัวมองสันวะ
บ่ได้ผัว
นี่เลย
ว้าที่
นี่แหละน่ะน่ะ
โอ้ยนึกว่ามากู
น้อยๆเนี่ยอุ้ยน้อยๆก็สิซักเป็นอยู่บ่
มึงขึ้นจากนั่งสองเทีย
เนี่ย
เออนั่งแบบมึงขึ้นเลยวะ
สักยังไงสัก
ว้าย
ฟังเบาเท่
เออ
เอาลองตั้งรักตั้งลองตั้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 ง
สมกันนี่ดอก เสด็จพ่อ
อะไรลูก
ข้าสันหลวงขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยออกไปเน้นบาวอยู่นอกเยี่ยงนอกว่างในบ้านพยาค่ะ
อยากไปเรียนมาวันที่ลูกหลาน
พยาค่ะ
อาจารย์พี่น้องลูกไปวะ
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลานแต่ว่าไปก็ระวังแน่เด้ออย่าไปเกียบขี้ตมนะลูกหลาน
ก่อนเกิดก็อย่าไปเที่ยวอยู่เสด็จแม่ องค์หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีพระน้องหลา
หม่อมฉันว่าหม่อมฉันสิพามายมไปนำหาแขวก่อนเพคะ
แถวรุ่นบอก
แม่นเพคะพระองค์ไปเถอะเด้อเพคะแล้วหม่อมฉันอยู่นำเสด็จพ่อดีกว่า
ชัดเป็นใส่ทั้งล่าดีกว่าพะยะค่ะ
ไปสนุกไปเดี๋ยวมันสว่างตอนเด้
ไปถ้าเป็นเช่นนั้นก็เชิญพระองค์ทั้งสองทรงพักผ่อนพระวรกายเดี๋ยวผู้ข้าจะพาองค์ชายเป็นสักเป้าไว้ครับ
ไปไป ป้อมฉันก็สิไปหาลงห้องน้ำดอก
เพลงนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนที่ชอบหนีผัวมาเที่ยว ใครหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อย
ฝันไม่ไกลใจเกินร้อยคอยวะที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าบ่บ่งอ เข้าให้นำ บ่
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเบิ่งอ้ายกับน้องครับเบิ่งอ้ายกับน้อง
ข้างซ้ายนั้น เป็นน้อ ง ขวาเป็นพี่
อย่าให้ได้อยู่นำกันครับ
ที่เคียงขวาน โอนไปเดินการไกล อย่าเพิ่งไป สิว่า ช่วย บัดหา สวยยังไม่ น้อง
ไม่เจ้าถือจังหวะ
มันคือลีลาดีเลย
ถ้าดีแผ่นดินเหลว โย ยาวพี่น้องยาว
นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ